สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที วูฟแฮมตันพบบอร์นมัธ เวลาตีสองคริสตัลพาเลซพบนิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และเอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูล เราไปต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เวลาเที่ยงคืน ลอริยองพบปารีสแซงต์แชร์แมง เวลาตีสองโอลิมปิกมาร์เซยพบนีซ และโมนาโกพบลิว ต่อไปโคปาอิตาเลีย เวลาตีสองอตาลันตาพบฟิออเรนติน่า และต่อไปแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าโคเวนทรีซิตี้พบฮัลซิตี้ ต่อไปออสเวนคานสวีเดน เวลาเที่ยงคืน ไอ เอฟ เค โกเตบอกพบฮักเคน บอมมาปอสคาน่าพบซิริอูส เอ ไอ เค โซนาพบวานาโม ต่อไปคอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีก เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที คลับอเมริกาพบ ปาซูก้า และเราไปกันที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสพบอุลซานฮุนได ต่อไปเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทเวนเต้พบอเมเล่ซิตี้ และเวลาตีสองอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบเอ็กเซลเซอร์ และเรามาปิดท้ายกันที่รีโวคัพกันนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา เชียงรายยูไนเต็ดพบการท่าเรือ เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ราชบุรี เอฟ ซี พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และเวลา สิบเก้านาฬิกา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบลำพูนวอริเออร์ และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ